สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KonMunLor นะครับ วันนี้จะเป็นการรีวิวฮีโร่ครั้งแรกนะครับ โดยรีวิวตัวละครฮีโร่ใหม่อย่าง Paine นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันได้ในเกมนี้เลยครับ
ก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับ คือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เล่นตัวนี้ ใช่ครับ เป็นครั้งแรกเลย เป็นการรีวิวแบบ ไม่มีการเตรียมแน่นอน skill แรก skill แรกจะสร้างความเสียหาย เหมือนเหมือนวีเวอร์นะครับ
ช้าก่อนนะครับ skill ที่ผมหมายถึงก็คือเป็น skill พุ่งชนและทำ damage นะครับ
skill สองผมว่าอัพ skill สองมาฟาร์มเนี่ย น่าจะได้ damage ที่มากกว่า โอเคครับ ก็จะได้ damage จากใบนะครับ แล้วก็ damage จาก passive นะครับ ที่ใช้ skill แล้วก็จะตีเป็นพิเศษ ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ฟาร์มได้ไม่ช้าเลยนะครับ ฟาดเข้าไปแบบเปรี้ยเปรี้ย เรียกได้ว่าลืมเปิดเสียงเกมมาเลยทีเดียว นี่ เอาไปอีกหนึ่งเพี้ย ใช้ skill นี้ในการเคลื่อนที่ได้เลยนะครับ เร็ว เร็วกว่าเยอะนะครับ ใช้ฟาร์มได้เลยปกติเลย ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ผมว่ามันเป็นโบนัส damage ที่การันตี damage แน่นอนนะครับ ไม่เหมือนลิง ที่ การันตี damage ตรงที่คีดีกว่าอู้ เหมือนจะมีเปลี่ยนโหมดด้วยนะครับ ซูกุชิอีกหนึ่งที <laughs> เปลี่ยนพลิกเกมพลิกเกมคนละจักรวาล อันนี้ก็ต้องหาอะไรทำนะครับ เช่นซูกุชินี้เล่นนะครับ โอ้โห แรงมากนะครับ ถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียว แบบเพี้ยเดียวอ่ะคุณ มีร้องอ่ะ เอาป้อมก็เร็วใช้ได้เลยนะครับ อาจจะได้ป้อม ไปได้เลยนะครับ ในการแข่งครั้งเดียว อุ้ยได้เลยนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ ใช้ได้เลย น่าสนใจมากนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ ตัวเมื่อกี้ผิดพลาดแล้วนะครับ <laughs> ผมขออัพเป็น skill สองนำแล้วนะ เพราะว่าได้ damage นะครับ ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงเลยดีกว่า ย้ายเลนเหรอ ย้ายตำแหน่งเลยหรือเปล่า โอ้ ถือว่าเป็นการกระโดดที่ แย่นะครับ ไม่ได้อะไรเลย มันจะเป็น ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมศัตรูถึงปล่อยพลัง เป็นฮีโร่ที่ทั้งตีไกลและตีใกล้ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ โอ้ย แต่ว่าเป็นตัวฟาร์มที่เสียเลือดเยอะนะครับสำหรับการเก็บมังกร ก็ชิวๆไปนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้ครับ เรายังไม่มั่นใจ เอ่อ ผมขอขึ้นเป็นรองเท้ากันเวทก่อนแล้วนะครับ เป็นการกัน ซี ซี นะครับ คือเปลี่ยน location rotation อย่างรวดเร็วทันใจ ผมมาแล้วนะครับ สำหรับ mid lane ฝั่งตรงข้าม อย่าเลยนะครับ อันตราย ผมว่ามันมีข้อเสียนะครับ เป็นเพราะว่าตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างจะไม่มี อ่า regen เลือดของตัวเองเลยนะครับ ก็ทำให้รู้สึกเบาเล็กน้อยเลยนะครับ ไม่ถึงกับการฟาวแบบเบาอ่ะ เบาได้เบาอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> เราเห็นอย่างนี้เราก็ตีบ้านอะไรครับ ให้เพื่อนรับเลนไปก่อน สู้ๆกับเพื่อนอะไรเงี้ย ผมก็ยังไม่เข้าใจการทำงานของ นี่อยู่ดีนะครับ ถึงยังไงเราก็ฟาร์มต่อไป โอ้ แต่เรา เราโดนหนักแล้วนะครับ ถือว่าพลาดหนักมากจริงๆนะครับ จังหวะเมื่อกี้เป็นการจังหวะที่เล่นแบบ ไม่ดูอะไรเลย โดนเรียบร้อยนะครับ โดนแย่งบัฟด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้มาอยู่แล้วก็เอาไปเถอะ อ้าว ไม่เอาด้วย งงเลยทีเดียว ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในการทำงานของมานามันอยู่ดีนะครับ เห็นเพื่อนไม่อยู่ mid lane ก็แท็ก creep ครับ อย่าให้ creep เสียเปล่า เราเพิ่งได้ของฟาร์มนะ ถือว่า ผมว่าช้านะ นี่ โอ้โห จัดว่าเท่เลยนะครับ เท่หนึ่งช็อตกลับบ้าน กลับบ้านอีกหนึ่งช็อตนะครับ อยู่ต่อไม่ได้ อยู่ต่อได้กลายเป็น ปุ๋ยอีกคนหนึ่งแน่ๆนะครับ อุ้ย ไม่ ไม่อร่อยเลยนะครับ เมื่อกี้ ถือว่าใช้เข้าเลนได้นะครับ คูลดาวน์ไม่แย่เลย แป๊บเดียว เราไม่สามารถกันได้แน่นอนนะครับ ด้วยความที่ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเลยนะครับ ใช่ พยายามอย่าเพิ่งรีบจ่าย skill ทั้งหมดนะครับ เวลาเราฟาร์มในที่ที่เราไม่มี vision นะครับ เพราะว่า อาจจะโดนแบบดักฆ่าได้หรือโดน gank แบบฉับพลันได้นะครับ ต้องระวังตัวด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้บูบูบ้า แบบล้านผางนะครับ เพราะว่าผมยังเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ เพราะตาแรกเลยจริงๆ โอ้ คือเป็นตัวที่บางเลยนะครับ แต่ว่า damage จัด โอ้โห <laughs> โดน ulti เก็บไปเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเฟรนติโร่นี่มาได้ถูกที่ถูกเวลานะครับ แต่แต่ผมว่าอันตรายนะครับ ตังตอนนี้ ไม่ได้นำมากนะครับ เพราะว่า สำหรับผมแล้ว ยังไงตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ค่อนข้างจะรวยนะครับ มีตังเยอะมาก ปล่อยไว้อย่างนี้ก็โอกาสแพ้ก็สูงครับ เข้าไม่ได้นะครับ เอ้ย เอาเข้าได้แล้วครับ เห็นแล้ว เออ ผมว่าเราเริ่มเล่นเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วกัน ผมยังงงอยู่เลยนะครับว่าวิธีเติม เติม damage ไม่ใช่เติม damage เติม mana เนี่ยมันคือทำอะไร ผมไม่เข้าใจ เอาไว้เดี๋ยวเราไปอ่าน skill มันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ ฝึกเล่นไปก่อน แต่ตอนนี้ถือว่ามี skill ข้ามกำแพงนะครับ ที่ที่ค่อนข้างจะฉุบฉับเลย แต่ผมว่ามันต้องมี mana เต็มนะครับ ถึงจะเล่นอะไรได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมแนวดันป้อมนะครับ เกมตีบ้านนะครับ อะไรอะ ทำไมปล่อยเฉยเลย จิ้วจิ้วจิ้วเฉย วันนี้ก็วิ่งเดี๋ยวนะ จิ้ว damage ส่งถึงอย่างกับ สี่จี ผมเข้าใจเลยครับสำหรับมือใหม่ว่า อาจจะเล่นไม่ดีอะไรยังไงผมเข้าใจนะครับ ตรงนี้มันค่อนข้างจะ มึนงงนิดหนึ่งด้านการเก็บมานาเนี่ย ผมว่าถ้าเพื่อนพร้อมผมก็พร้อมนะ โดดหนีดีกว่านะครับ ใช้ได้นะครับ ในการกระโดดหนีนะเพราะว่าผมว่าคูลดาวน์มันน้อยนะครับใช้ได้ใช้ไปครับ ใช้แล้วตัวเองรอดก็ใช้ไปเถอะครับ ตอนนี้ค่อนข้างเนี่ยเสียเปรียบนะครับ เหมือนประมาณว่า จะเป็นตีอะไร ตีหลังจาก cast skill นะครับเป็นตีใกล้ ถ้านอกนั้นจะเป็นตีไกลนะครับ ถือว่าแรงมากเลยครับสองทีนะครับจัดสองทีเลย เพี้ยแล้วก็อีกเพี้ยหนึ่งนี่สรุปได้เลย ถือว่าการเรียนรู้ที่ดีครับ โอ้แต่อันนี้เสี่ยง แต่ฟลอเรนติโนนี่พลาดนะครับ กดใช้ skill สองไปแล้วนะครับ แต่ก็มันมันจะอืมสักสักทีนะครับ ไม่รอดนะครับ หุย แมสค่อนข้างมีของนะครับสองชิ้นก็ถือว่าแรงมากๆเลยครับ ถ้าดาวนี้ถือว่าดี ดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะครับ ไม่ได้เลยเนี่ยถือถือว่าหยาบนะครับ โอ้ย โอ้โห สุดจริง damage เนี่ย หมายถึงฝั่งตรงข้ามเนี่ยสุดจริง ไม่พอนะครับ นิดเดียวเอง อืม ตังตังตังผมค่อนข้างจนนะครับ ผมว่าผมตัวมันน่าทำอะไรได้มากกว่านี้แน่ๆนะครับ แต่ด้วยความที่ เล่นมันครั้งแรกนะครับเลยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ ถามว่ามีฝึกเล่นมาบ้างไหม ก็ฝึกเล่นมาในโหมด ฝึกซ้อมนะครับ แค่รู้ว่า skill มันเป็นยังไงเฉยๆ แต่ยังไม่ได้รู้วิธีเล่นนะครับ ผมยังรู้สึกว่า ยังหาวิธีแก้ปัญหาตัวบางไม่ได้นะครับ เหมือนจะเป็นทุกครั้งที่ฆ่า ฆ่าสิ่งบางสิ่งบางอย่างได้จะได้รับมานาคืนเหรอ ก็ไม่ใช่นี่ เป็นเวลา เป็นเวลาเหรอ โอเคครับ ก็จะได้ก่อเกิดแล้วนะครับ ถือว่าดี ถือว่าแรง มันคือมันแรงครับ damage มันแรงมาก แต่ว่า มันต้องมี step ใช้ได้เลย วันนี้คือผมแบบ <laughs> เข้าไป ถ้าจังหวะไม่ดีเนี่ยละลายกลายเป็นไอเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ กลายเป็นไอแน่ๆนะครับ โอ้ย ผมว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะพลาดผมเองนะครับ อืม ต้อง ต้องขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ อุ้ย เป็นระเบิดที่ damage สวยมากนะครับ โอ้โห ถือว่าดีมากนะครับ เพื่อนทำดีมากนะครับ โอ้ ผมได้ damage shutdown ด้วย ดีใจ อย่างน้อยได้มี มีหน้ามีตาโผล่มาบ้าง ตีป้อมแรงมากนะครับ ถือว่าตีป้อมแรงมากเลยตัวนี้ ก็แรกๆไปเลยดีกว่าครับ ยังไงฝั่งนู้นถ้าเจรักอยู่เนี่ยกันป้อมได้แน่ๆนะครับ ถ้าผมจะถ้าถ้าผมแลกรีแลกได้ก็อย่างน้อยก็ ไม่มีตัว skill ไกลๆและซีซีแบบจัดๆของอีกฝ่ายอยู่เราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับทีมเรา มันไม่ไม่ไม่แพ้ซีซีด้วยนะครับแต่ว่าแพ้ damage แหละ แต่ถามว่าทุกตัวแพ้เหมือนกันไหมก็ก็ใช่ ทุกตัวแพ้ damage แรง โอ้โหตัวเพื่อนโดนทิ้งเลยนะครับจังหวะนี้ ยังไงส่งความรักไปช่วย เออทำอะไรได้ไหม ไปล้วงตัวหลังดีกว่านะครับ ไม่ถึงนะครับ ระยะตีไม่ถึง แขนสั้นนะครับจริงๆเราควรดันบนไหมก็ใช่ ฮะ เดี๋ยวเป็นลมเฉย ผมงงเลยครับเป็นลม จู่ก็เป็นลมนะครับ เราทำอะไรไม่ได้นะครับเข้าไปเราตายแน่นอน กระโดดออกนะครับอย่าอยู่อย่าอยู่อยู่ไปเรามีอะไรตายนะครับ มันควรจะตีถึงนะ ยังดีนะครับถือว่าเมื่อกี้ถือว่า success อยู่ไม่เสียเคลียร์ อุ้ยแพ้ซีซีนะครับไม่ใช่ไม่แพ้ โดนจับระหว่างนี้ก็หายเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ พี่ชาย พี่ชาย เฮ้ย ลืมตื่น อ้าวลืมตื่น ตายนะครับ <laughs> เรียบร้อยเลย ก็เป็นเกมแรกนะครับก็ค่อนข้างสภาพไม่งามนะครับก็แพ้ไปตามระเบียบ <laughs> มาเราจะมาดู skill ของตัวละครอย่าง Paine กันนะครับ มาที่ skill passive นะครับ Soul Divide นะครับ ทุกครั้งที่ Paine ใช้ skill นะครับในการโจมตีปกติในสี่วิจะถูกเปลี่ยนเป็น Soul Cut ก็คือการฟาดหลังนะครับ แล้วก็จะได้รับการสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เรา Soul Cut เสร็จแล้วนะครับ การโจมตีครั้งแรกจะ teleport ไปยังข้างหลังศัตรู และสร้างความเสียหายสองเท่านะครับ อ๋อ นี่จริงๆด้วยครับ การสังหารจะทำให้พลังงานเราเพิ่มนะครับ ก็คือ mana นั่นเอง มาที่ skill ที่หนึ่งนะครับ Soul Tiding นะครับ จะก็คือปล่อยวิญญาณเราไปนะครับ แล้วก็บินบินอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าติดคือนะครับ ติดคือติดกำแพงติดอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่สามารถทะลุกำแพงได้ แล้วก็สร้างความเสียหายเวลาพุ่งชนด้วยนะครับ วิญญาณพุ่งชนใครก็จะสร้างความเสียหายด้วย แล้วก็ระหว่างใช้ skill เนี้ยเราจะไม่โดน ซี ซี หยุดนะครับ แต่โดน damage นะครับ ยังโดน damage อยู่ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถ warp ไปตรงจุดที่วิญญาณอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่กดก็ warp อยู่ดีนะครับ เวลา เวลา เวลาของ skill หมดนะครับ skill หนึ่งยัง slow อีกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวิ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะครับ แต่ว่า <laughs> ยังโดน damage อยู่ก็ต้องใช้อย่างระวังนะครับ skill ที่สองนะครับ อะไรที่นะครับ ก็คือเป็น skill ที่สร้าง damage รอบตัวนะครับ แล้วก็ใบ้ศัตรูหนึ่งวิ อืม ถ้าเกิดเราอยู่ในวงของ skill สองนานเกินสองวินะครับ mana เราจะเพิ่มขึ้นสี่สิบหน่วยนะครับ แล้วเราก็จะได้ skill ติดตัวมาด้วยนะครับ พอ skill สองก็คือ พอเราได้รับความเสียหายเวทนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจะถูกเปลี่ยนเป็น เอช พี นะครับ ก็คือเราโดน damage เวทมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วความเสียหายของนั้นนะจะถูกเปลี่ยนเป็น เอช พี ภายใน ห้า วิ skill ที่สามนะครับหรือ skill ultimate Arc Knowledge นะครับ ก็คือเป็น skill กระโดดนะครับคล้ายๆ Sailfish แต่ค่อนข้างกระโดดไกลกว่าเยอะนะครับ เป็นกระโดดไกลใช้ได้เลยครับ ระหว่างกระโดดนะครับ จะได้รับความเสียหายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่กัน ซี ซี นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายในจุดที่เรากระโดดลงนะครับ อืม แล้วก็ศัตรูที่เราพุ่งผ่านนะครับ ก็จะได้รับความเสียหายไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสมมุติ damage หกร้อย ใช่ไหมครับ ก็พุ่ง พุ่งไป ศัตรูที่อยู่ระหว่างทางของเราก็จะโดน damage ไปคนละ สามร้อย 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 นะครับ ไอเทมผมว่าก็ประมาณนี้แหละ ก็คือจะมี damage นะครับ ตอนต้นเกมก็คือจะมีจอเกาะของของไอเทมอย่าง Evil Secret นะครับ จะเป็นจอเกาะคล้ายๆกับ Broken Spear จะเป็นจอเกาะเวทนั่นเอง แล้วตามด้วย Diadem นะครับ ก็จะเป็นไอเทมเพิ่มพลังเวททำให้เรามีพลังเวทเยอะขึ้น skill แรงขึ้น passive ตีแรงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น Rare Blessing ผมเอาไว้ในการช่วยในการ heal ในการฟาร์ม แล้วก็เอาตัวรอดจากโล่นะครับทำให้เรามีโอกาสรอดใน fight มากขึ้น แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นก่อเกิดนะครับ Blade of Eternity เป็นการออกไว้ safe นะครับ แต่ <laughs> เกมนี้ออก safe ยังไงก็ตายนะครับ เพราะว่าเล่นไม่คล่องเลย ชิ้นแรกก็ปกตินะครับ Loki Curse เลย ก็เป็นไอเทมป่าสายเวทนะครับ เป็นไอเทมที่พอเราใช้ skill ไปปุ๊บ การโจมตีครั้งต่อไปครับ การโจมตีปกติครับ จะได้รับโบนัสความเสียหายเวทเพิ่มเติมนะครับ รองเท้าก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ส่วนมากก็เป็น Gilded Greaves นะครับ ไว้กัน ซี ซี เพราะตัวมันไม่มี skill อะไรล้าง ซี ซี ได้เลยนะครับ ยกเว้น skill หนึ่งใช่ แต่ skill หนึ่งก็โดน damage อยู่ดีก็จะเป็นเจาะเวทนะครับ เจาะเวทเลย สีแดงเป็น Desolate สิบเม็ดนะครับ สีม่วงนะครับจะเป็น Spirit ห้า แล้วก็ Protect ห้า นะครับ สีเขียวจะเป็น Strength แปด นะครับ และตามด้วย Secret Incantation สอง นะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ